เมื่อ BRN เอ่ยถาม BRN เราสู้เพื่ออะไรกันแน่ ไม่ใช่ทุกการต่อสู้ที่ยืนนานจะยังคงมีความหมาย เมื่ออดีตเริ่มถามหาเหตุผล BRN ยุคนี้จะตอบได้ไหมว่ายังสู้เพื่ออะไร การต่อสู้ไม่เคยตายจากศัตรูภายนอก แต่มักตายจากความกลัวการเปลี่ยนแปลงของคนข้างในเอง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องถามว่า BRN ยังสู้เพื่อประชาชน หรือเพียงเพื่ออดีตของตัวเอง BRN เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าและศรัทธา แต่โลกเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้ความกล้าต้องหมายถึงการเปิดใจต่อความจริง การปฏิรูปภายในไม่ใช่การทรยศต่อการต่อสู้ มันคือการต่ออายุให้การต่อสู้ได้มีชีวิตอยู่ต่อในยุคที่ปัญญาและความรับผิดชอบคืออาวุธใหม่ เพราะการต่อสู้จะไม่ตาย หากเรากล้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างใจกว้าง BRN เคยเป็นชื่อที่หมายถึงความกล้า ความศรัทธา และศักดิ์ศรีของผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่ออยุติธรรม แต่คำถามในวันนี้คือ เรากำลังสู้เพื่ออิสรภาพของประชาชนปัตตานี หรือเพียงเพื่อรูปแบบเดิมที่เราคุ้นเคย หากเป้าหมายของการต่อสู้ คือการคืนศักดิ์ศรีให้ประชาชนปัตตานีจริง ๆ เราต้องกล้ายอมรับว่า โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว การต่อสู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้อยู่ในป่าหรือเงามืดอีกต่อไป แต่มันเกิดขึ้นในโต๊ะเจรจา สื่อสาธารณะ และสนามความคิด ศัตรูในวันนี้ไม่ใช่กองทัพที่ถือปืนเพียงอย่างเดียว แต่คือความไม่รู้ ความกลัว และความปิดกั้นจากภายใน เราจำเป็นต้องถามอย่างซื่อตรงว่า อุดมการณ์ที่เรายึดถืออยู่ยังเป็นสะพานสู่อนาคต หรือกลายเป็นกำแพงขวางทางคนรุ่นใหม่ เพราะเมื่อใดที่ขบวนการเริ่มกลัวคำถามจากลูกหลานตนเอง เมื่อนั้นอุดมการณ์ได้เริ่มสึกกร่อนจากข้างในแล้ว การปฏิรูปภายในไม่ใช่การทรยศต่อการต่อสู้ มันคือการต่ออายุให้ความฝัน ความลับที่เคยคุ้มครองเราในยุคสงครามกองโจร บัดนี้กลับกลายเป็นพันธนาการ เราไม่สามารถสร้างอนาคตด้วยกำแพงแห่งความหวาดระแวงได้อีกต่อไป หาก BRN คือจิตวิญญาณของปัตตานีจริง จิตวิญญาณนั้นต้องไม่หยุดนิ่ง ต้องกล้ายอมรับความเปลี่ยนแปลง ต้องกล้าฟังเสียงจากคนรุ่นใหม่ที่เกิดหลังเสียงปืนเงียบลง ความลับไม่ใช่เกราะอีกต่อไป แต่คือเงาที่ปกคลุมแสงแห่งศรัทธา การถกเถียงคือสัญญาณของชีวิตทางอุดมการณ์ การวิพากษ์คือยารักษาความหยิ่งของอำนาจ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งอดีต แต่ต้องกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ต้องทำให้การต่อสู้ของคนรุ่นก่อน พูดกับโลกยุคใหม่ได้ ต้องแปลงความกล้าหาญจากการถืออาวุธ ให้กลายเป็นความกล้าหาญในการสร้างนโยบาย วิสัยทัศน์ ไม่ใช่แค่ชุดมาลายู เพราะในยุคที่โลกวัดพลังกันด้วยความคิด ชัยชนะของปัตตานีจะไม่เกิดจากการยิงปืนให้ดังขึ้นอีกครั้ง แต่จะเกิดจากการที่เรากล้าคิดให้ไกลกว่าเดิม การต่อสู้จะไม่ตาย หากเรากล้ายอมรับว่ามันแก่เกินไป และพร้อมจะให้มันเกิดใหม่ ด้วยหัวใจที่ยังเชื่อมั่นในเสรีภาพ ความรู้ และศักดิ์ศรีของมนุษย์ทุกคน ที่มาบทความโดยสมาพันธ์นักศึกษาเก่ามาลายูอาหรับ